สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี ก็มาพบนักเรียนอีกครั้งนะคะกับครูเจี๊ยบ วันนี้เราจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 หนูเข้าครัว อ้าว วันนี้นะคะเรื่องแรก เราก็จะมาเรียนเรื่องของการประกอบอาหาร เดี๋ยวเรามาดูคลิปพร้อมๆกันนะคะว่าการประกอบอาหารจะต้องทำอย่างไรบ้างและมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวนักเรียนศึกษาคลิปไปพร้อมๆกันแล้วก็อย่าลืมทำงานส่งให้ครูเจี๊ยบด้วยนะคะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในบทเรียนนี้กันดีกว่านะคะ 1. นักเรียนสามารถบอกวิธีการและประโยชน์ของการเตรียมประกอบอาหารได้ 2. นักเรียนสามารถเตรียมวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการประกอบอาหารอย่างเหมาะสม 3. นักเรียนสามารถเตรียมประกอบอาหารเพื่อช่วยเหลือตนเอง และครอบครัวได้อย่างปลอดภัย การเตรียมประกอบอาหารอย่างถูกต้องช่วยให้อาหารดูน่ารับประทาน คงคุณค่าทางโภชนาการเกิดความปลอดภัยในการบริโภคและยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ ส่งผลให้ครอบครัวมีความสุข อาหารที่เรารับประทานนั้นส่วนใหญ่จะต้องผ่านการประกอบอาหารเสียก่อน อาหารจึงจะสุกถูกสุขอนามัยมีรสชาติและสีสันน่ารับประทานการประกอบอาหารมีหลายวิธีเช่น การหุง การต้ม การลวก การนึ่ง การทอด การผัด การปิ้งหรือย่าง
การหุง เราจะต้องนำข้าวซึ่งเป็นข้าวสารนะคะ เพื่อที่เราจะไปหุงให้ได้อาหารซึ่งเราเรียกว่าข้าวสวยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือนำข้าวสารใส่ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ใส่น้ำให้เหมาะสมตามปริมาณของข้าว เสียบปลั๊กแล้วกดสวิตช์ที่ตัวหม้อ รอจนข้าวสุกค่ะ สังเกตได้ยังไงคะ ก็คือสวิตช์ของไฟจากที่เรากดไว้นะคะ อาจจะเป็นครั้งแรกสีแดง เมื่อสุกแล้วก็อาจจะเป็นสีเหลือง หรือสีเขียวนั่นเองค่ะ วิธีหุงข้าวให้นุ่มนะคะ ต่อไปเลยคุณครูจะมาแนะนำทริคการหุงข้าวให้นุ่มค่ะ ก็คือเติมเกลือค่ะ ลงไป1ช้อนชาก่อนจะกดปุ่มหม้อหุงข้าว จะทำให้ข้าวนุ่มหอมและน่ารับประทานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูการต้มนะคะ การต้มนั้นก็คือ การทำกับข้าวอีกประเภทหนึ่งค่ะ เช่น ไข่ต้ม แกงส้ม หรือต้มจืดนั่นเองค่ะ อันดับแรกเลยก็คือนำอาหารใส่ภาชนะที่มีน้ำ จากนั้นตั้งบนไฟจนน้ำเดือดและอาหารสุกค่ะ วิธีต้มไข่ให้ปอกเปลือกอย่างง่ายนะคะ คุณครูจะมาแนะนำค่ะว่าจะทำยังไงดี ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำปริมาณ1ลิตรค่ะ แล้วต้มประมาณ10นาที ตักออกนะคะ ตักไข่ออกนะคะ แช่น้ำเย็นจัดค่ะ จะทำให้การปอกเปลือกไข่ใช้ได้ง่ายค่ะ และผิวของไข่ที่เราปอกก็จะสวยเรียบเลยค่ะ ต่อไปมาดูการลวกค่ะ การลวกคือ การลวกผักหรือทำไข่ลวกนั่นเองนะคะ วิธีการก็คือนำอาหารใส่ภาชนะที่มีน้ำเดือดนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ค่ะ แล้วนำขึ้น เสร็จแล้วก็เท น้ำเดือดนะคะ เทน้ำเดือดลงในอาหารที่เราต้องการลวกอะค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที แล้วค่อยนำอาหารขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูจะมาแนะนำเทคนิคการต้มผักหรือลวกผักให้มีสีสันสวยงามค่ะ ใส่เกลือค่ะนักเรียน แล้วก็น้ำมันอย่างน้อย1ช้อนชาค่ะ ลงไปในน้ำที่กำลังต้มเดือดจัดเลยค่ะ เมื่อลวกผักเสร็จแล้วให้นำผักอะค่ะ ไปแช่ในน้ำเย็นจัดนะคะ น้ำเย็นจัดทันทีเลย ผักจะมีสีสันสวยสดเลยค่ะ และก็กรอบค่ะ น่ารับประทานนะคะ ต่อไปมาดูการนึ่งค่ะนักเรียน การนึ่งนะคะ มีการนึ่งหลายประเภทค่ะ เช่น การนึ่งข้าวเหนียวนึ่ง หรือการนึ่งอาหารนะคะ เราจะมาพูดถึงการนึ่งข้าวเหนียวค่ะ นึ่งข้าวเหนียวก็คือเราต้องมีภาชนะนะคะ ประกอบไปด้วย ซึ้ง หรือหม้อนึ่งอะค่ะ แล้วก็หวดค่ะนะคะ เป็นภาชนะที่ทำมาจากไม้ไผ่ค่ะ สานนะคะ นำอาหารที่ต้องการจะนึ่งนะคะ ใส่ในลังหรือหวด แล้วใช้ไอน้ำเดือดทำให้อาหารสุกค่ะ วิธีทำปลานึ่งนะคะไม่ให้มีกลิ่นคาวค่ะเรามาดูการนึ่งปลานะคะทำยังไงปลานึ่งของเราถึงจะไม่มีกลิ่นคาวก็คือต้มน้ำให้เดือดจัดก่อนค่ะเพื่อให้ไอน้ำร้อนจากน้ำเดือดช่วยกำจัดกลิ่นคาวในเนื้อปลาค่ะ แค่นี้นักเรียนก็จะได้ ปลานึ่งที่ไม่มีกลิ่นคาวนั่นเองค่ะ ต้องใช้น้ำเดือดนะคะน้ำเดือดจัดแล้วถึงจะเอา อาหารหรือปลานะคะใส่หวดแล้วเอาหวดไปตั้งวางในหม้อนึ่งนะคะต่อไปมาดูการทอดค่ะนักเรียนค่ะการทอดนะคะเช่นทอดปลาทอดไก่ทอดไข่เจียวนะคะทอดเฟรนช์ฟรายนะคะมาดูตัวอย่างการทอด อันดับแรกเลยก็คือต้องตั้งไฟค่ะกระทะใส่น้ำมันนะคะแล้วก็ตั้งไฟจนกระทั่งน้ำมันนั้นมันร้อนนะคะแล้วค่อยเอาอาหารที่เราต้องการจะทอดลงไปทอดค่ะรอจนอาหารสุกแล้วจึงค่อยนำอาหารขึ้นมาจากน้ำมันนะคะ เทคนิคการทอดไข่เจียวให้ฟูค่ะคุณครูจะมาแนะนำนักเรียนบอกนักเรียนนะคะว่าทำยังไงจะได้กินไข่เจียวที่แสนฟูและอร่อยค่ะวิธีการคือใส่นมสดค่ะนักเรียน หรือนมข้นจืดก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะจะทำให้ไข่ที่เรากำลังทอดนั้นมีกลิ่นหอมและนุ่มนะคะที่สำคัญเลยต้องตั้งน้ำมันให้มันร้อนจัดนะคะถึงจะใส่ไข่ลงไปทอดนะคะ ไข่ที่เราได้ก็จะ ฟูนุ่มหอมละมุนรับประทานนุ่มลิ้นเลยค่ะต่อไปมาดูวิธีการทำอาหาร อีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือการผัดนั่นเอง เช่นการผัดผักค่ะ วิธีการก็คือนำอาหารใส่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันนะคะ น้ำมันเราไม่ควรจะใส่เยอะนะลูกใส่เพียงแค่เล็กน้อยก็พอแล้วนะคะแล้วก็พลิกอาหารกลับไปมานะคะอย่าลืมปรุงรสตามใจชอบนะคะนักเรียน กลับอาหารกลับผักหรืออะไรก็ตามที่เราผัดอะค่ะ จนกระทั่งมันสุกนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะคุณครูจะมาแนะนำทริคหรือเทคนิคในการทำข้าวผัดนะคะให้น่ารับประทานค่ะใช้ข้าวที่แช่เย็นไว้นะคะต้องเป็นข้าวที่แช่เย็นไว้ก่อนไม่ควรใช้ข้าวที่หุงสุกใหม่ๆมาผัดนะคะและวิธีการก็คือเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะค่ะเราจะใส่น้ำมันแค่น้อยๆอย่าลืมนะคะข้าวที่จะนำมาผัดต้องเป็นข้าวที่แช่เย็นไว้ค่ะเพราะจะทำให้ข้าวผัดนั้นเป็นเม็ดสวยงามไม่เละไม่แฉะนั่นเองค่ะ มาดู การประกอบอาหารอย่างต่อไปค่ะนั่นคือการปิ้งย่างค่ะ เห็นไหมคะ การปิ้งย่างนะคะ เราสามารถประกอบอาหารให้สุกได้ ยกตัวอย่างเช่น ไก่ย่าง หมูย่าง หรือแม้กระทั่งข้าวโพดปิ้ง หรือข้าวโพดย่างนั่นเองค่ะ การปิ้งก็คือเราจะต้องวางอาหารอยู่เหนือไฟที่อ่อนๆ การปิ้งจะใช้กับการทำอาหารที่มันเป็นอาหารประเภทอาหารแห้งอะค่ะนะคะ ก่อไฟขึ้นมาหรือใช้ไฟอ่อนๆนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมีตะแกรงสำหรับวางอาหารนะคะ เราจะวางอาหารเหนือไฟที่อ่อนๆ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เพราะการใช้ไฟแรงมักจะทำให้อาหารที่เราย่างหรือปิ้งนั้นไหม้ก่อนที่จะสุกนั่นเองนะคะ วิธีการย่างไก่ให้อร่อยทำยังไง มาคุณครูจะบอกค่ะ การย่างไก่ก็อย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ จะทำให้เครื่องปรุงและหนังไก่ไหม้ แต่เนื้อไก่ข้างในนั้นยังไม่สุกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ การอบค่ะ เช่น การอบเค้กหรือไก่อบนั่นเอง วิธีก็คือนำอาหารใส่ในเตาอบหรือเตาไมโครเวฟนะคะ แล้วก็ใช้ความร้อนที่เหมาะสมทำให้อาหารสุกค่ะ ต่อไปมาดูเทคนิคการอบเค้กให้นุ่มฟูค่ะ การอบเค้กควรใช้อุณหภูมิสูงประมาณ 170 ถึง 180 องศาเซลเซียสนะคะ หากใช้อุณหภูมิต่ำเกินไปก็จะทำให้เค้กไม่ฟูค่ะ